สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่องเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ ก็มา เจอเพื่อนๆทุก week นะครับที่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแข่งขัน ก็เป็นประจำเช่นเดิม เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับ แนวทางการจัดแฟนตาซีนะครับ ก็ week นี้ เตะกัน 8 คู่นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอีก 2 คู่ต้องไปเตะ FA คัพนะครับ เรามาเริ่มกันเลยคู่แรกเตะวันศุกร์ตอนตี 2เพราะฉะนั้นหมดเวลาส่งทีมประมาณตี 1ของคืนวันศุกร์ คู่แรกอาร์เซนอลเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ตัวเจ็บอาร์เซนอลที่ลงไม่ได้แน่ๆนะครับ ทาเคฮิโร่โทมิยาสุอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกเช็คฟิต วิลเลียมซาลิบา เจ็บตัวนี้ลงไม่ได้แน่นอนแล้วครับ เห็นข่าวมาแล้วนะ ก็คือหลบลงไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครถ้าจะจัดหลังนอนต้องการตัวถูกล็อบโฮลดิ้งก็ใส่ได้แล้ว ปลอดภัยด้วยราคาถูกด้วย เหลือเงินไปจัดแนวรุกแพงๆได้นะครับ ส่วนฝั่งเซาแธมป์ตันเป็นโมฮัมเหม็ดซาลิซู กับเชอดัมทดสอบความฟิต คู่นี้นะครับมันจะทนอะไรไหวนะ พูดตรงๆนะวิเคราะห์ตามหน้าเสือนี่มันทนไม่ไหวแน่ครับ ผมบอกเลยเซาแธมป์ตัน มีแต่แพ้มากกับแพ้น้อยจริงๆนะช่วงหลังเล่นในบ้านก็แพ้ แนวรับเสียง่าย แนวรุกยิงใครยาก มันเป็นอย่างนั้นไปแล้วครับเซาแธมป์ตันทีมนี้คือทีมเต็งตกชั้น 1 ทีมสำหรับความคิดผมเลย มาเยือนอาร์เซนอลที่ทำแต้มหล่นไป 2 นัดติดๆผมว่านัดนี้จะไม่มีเกิดขึ้นนะครับ ผมมองว่าอาร์เซนอลจะทำทุกอย่าง เอาประสบการณ์การเรียนรู้นะครับ เล่นแบ่งเวลา game time คืออาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่เริ่มครึ่งแรกมา press ใส่คู่แข่งหนักๆตลอดนะครับ 45 นาทีใช้ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยอาร์เซนอล press หนัก แล้วก็มีโอกาสยิงแล้วก็ทำประตูคู่แข่งได้ตลอด ครึ่งหลังแผ่วหมดแรง เป็นอย่างนี้มาหลายนัดนะ ต่อให้นัดชนะก็เป็นนะครับ วันเจอลีดเห็นสกอร์ขาดจริงๆ ถ้าดูรูปเกม ครึ่งหลังอาร์เซนอลก็แผ่วลงไป วันเจอลิเวอร์พูลก็แผ่ว วันเจอเวสต์แฮมก็แผ่ว ด้านนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลมิเกล อาร์เตต้านะ เรายังมองเห็นแต่ต้องมองเห็นผมมองว่า จัดตัวชัวร์ ลงไปเล่นนะครับ ผมมองว่านักเตะของอาร์เซนอลนัดนี้อาร์เซนอลเนี่ยมันเตะคู่แรกคือมันศุกร์ตอนตี 2เพราะฉะนั้นเช็คข่าวหลุดดีๆนะครับจำเป็นต้องนอนดึกสำหรับแฟน GG นะความคิดผมนะ ดูตัวผู้เล่นแนวรุกอาร์เซนอลให้ชัวร์ๆเลยนะครับ ตัวไหนลงไม่ได้นะคือโอเค โอกาสมันอาจจะเป็นเหมือนเดิมครับแนวรุก 4 ตัวหลักๆ ก็คงจะเป็นเฮซุสมาติเนรี่ แล้วก็ซาก้า แล้วก็เป็นมาตินโอเดนการ์ดควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสมมุตินะครับหลุด ตัวหนึ่งเป็นตัวสำรองซึ่งผมกังวลเล็กๆนะผมกังวลบูโยซาก้ายังไงไม่รู้นะครับ เกิดซาก้าหลุดไปอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนไปใส่ซาก้าปุ๊บเปลี่ยนไม่ทัน คะแนนหายไปเลยโอเคซาก้าอาจจะเป็นตัวสำรองลงมาเล่นในครึ่งหลัง แต่อาร์เซนอลเป็นทีมที่ ตัวสำรองนะครับแนวรุกสำรอง ทำคะแนนแทบจะไม่ได้เลยนะครับ ยิงประตูจากครึ่งแรกตลอดเลย เพราะฉะนั้นตัวแนวรุกของอาร์เซนอลจำเป็นจะต้องเช็คข่าวให้ชัวร์จริง ๆ แล้วเราใส่ไป นัดนี้ผมมองว่าตัวชอบสำหรับแนวรุกผมเลยนะผมชอบ กาเบรียลเฮซุสที่สุดนะปกติผมจะชอบมาร์ติเนลลี่นะแต่นัดนี้ผมมีความรู้สึกว่าด้วยความที่เซานะครับ เล่นเกมรับในเขตโทษในกรอบเขตโทษตัวเองโดยเฉพาะกลางคือจุดตรงจุดโทษผมมองว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับแย่มากนะครับแย่มากๆเพราะฉะนั้นกองหน้าตัวเป้านัดนี้มีโอกาสทำคะแนนได้มากกว่าคนอื่นดีไม่ดีนะครับเผลอๆจุดโทษทางนั้นจุดโทษขึ้นมาดีไม่ดีผมว่าจะเป็นกาเบรียลเฮซุสยิงด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวถัดมาชอบกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับก็ มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีของเขาเลยนะครับทั้งยิงทั้งจ่าย มีส่วนร่วมในเกมทางด้านซ้ายค่อนข้างเยอะอีกคนหนึ่งแนวรุกถ้าจะเลือก ผมขอเลือกเป็นพูโยซาก้านะแต่เช็คข่าวดีๆนะครับคือคิดว่าด้วยความกดดันต่างๆอาจจะทำให้เขาดีขึ้นหรือเปล่าแต่ต้องดูก่อนนะครับต้องการันตีเป็นตัวจริงนะครับถึงจะใส่พูโยซาก้า ส่วนแนวรับ ผมว่าเดซอนก็ใส่แนวรับได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครไม่มั่นใจอย่างทีมผมเนี่ยผมใส่แนวรุกนอนแค่2นะครับบวกแนวรับอาร์เซนอล1ตัวนะครับอาจจะเป็นเบนไวท์หรือไม่ก็โกไปเลยนะครับคู่นี้ผมมองว่าอาร์เซนอลชนะขาดแล้ว clean ทำได้นะครับแม้จะหลุดมา2นัดแต่โชคดีได้กลับในบ้านเจอทีมที่แย่มากๆอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมมองว่าอาร์เซนอลยิงขาด2เม็ด3เม็ดทำได้ ถัดไปวันเสาร์ตอน 6:30 ฟูแล่มเจอกับลีดนะครับตัวเจ็บฟูแล่มนะครับเลนเซอร์มิโตวิชแล้วก็เดนเจมลงไม่ได้นะครับเจอกับทีมเก่าเพราะยืมตัวจากลีดมาส่วนลีดเทเลอร์ดำเจ็บลงไม่ได้อีกคนนึงทดสอบความฟิตเป็นแพทริกเบมฟอร์ดคู่นี้ ลีดนะครับอย่างที่บอกในหลายๆคลิปเลยลีดชัดเจนนะครับตามที่ผมคิดเลยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกนะครับแบ็กสองฝั่งลอยขึ้นมา แล้วเตะตรงกลางแทบจะยืนอยู่ในฝั่งคู่แข่งตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ลีดเป็นเกมที่เล่นเกมรุกหวัง3คะแนนในทุกๆนัดนะครับ1แต้มเขามองผมมองว่าลีดเนี่ยเล่นเพื่อเอา3แต้มทุกนัดเลย1แต้มไม่เคยมองเพราะฉะนั้นลีดลงไปเล่นนะครับมีสิทธิ์ลอยมีสิทธิ์หลุดอีก อาจจะยิงฟูแล่มได้นะครับแต่โดนฟูแล่มยิงแน่ๆครับผมมองว่ายิงฟูแล่มนัดล่าสุดเกมโต้กลับคมกริบเลยครับวันที่บุกไปชนะเอเวอร์ตัน 3-1 ต้องลุ้นว่าฟูแล่มเนี่ยผมว่าฟูแล่มชนะครับถ้าเน้นๆหน่อยชนะลีดได้ครับลีดเล่นทรงนี้มันหลวมเกินไปครับมันหลวมจัดฟูแล่มเน้นๆจังหวะคมๆมีโอกาสยิงลีดได้ นักเตะที่น่าสนใจนัดนี้ ผมก็ชอบ2ตัวเดิมนะชอบวิลเลียมกับไอแอนทิสเปเรล่าแหละถ้าจะเลือกนะครับก็คงจะเป็น2ตัวนี้คู่นี้ผมมองว่าฟูแล่มดีพอจะชนะลีด ทำได้ครับทำได้ครับอาจจะไม่ clean แต่คิดว่าชนะลีดได้ แล้วก็มาถึงวันเสาร์3 ทุ่มอีกคู่หนึ่งคริสตัลพาเลซเจอกับเอเวอร์ตันโดเจพาเลซวินเฟซซาฮาดาเนียลคาย บิเซนเต้กวยตาตัวนี้ระแวงเล็กๆนะครับคือในที่ไปดูเนี่ยมันน่าจะหายประมาณสิ้นเดือนเมษา แต่ต้องรอบทสัมภาษณ์ press conference ของโค้ชคริสตัลพาเลซกันนะครับว่ากวยต้าเนี่ย มันเจ็บถึงเมษาจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่เจ็บก่อนนะครับใส่โกแซมจอห์นสันไปปรากฏว่าโกยต้าลงได้นี่พังพินาศสันตโลเลยนะครับแต่ส่วนลึกๆมองว่าโกยต้ายังไม่น่าลงนะเพราะมันเตะนัดนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมีกลางสัปดาห์เตะต่อบวกกับ สุดสัปดาห์หน้าอีกนะครับ3นัดใน2 week ใน1 week ด้วยใน7วันเนี่ยผมมองว่าเพราะฉะนั้น โกยต้าต่อให้หายกลับมายังไม่น่าลงอ่ะยังไม่น่าลงแต่เอาให้ชัวร์ก็คือเราฟัง press con ก่อนนะครับส่วนฝั่งเอเวอร์ตันเอเดสทาวเซนอับดุลไลเดกูเล่ซิคุสโคแมน อาดูมาโอนาน่าแล้วก็โดมินิกคัลเวิร์ตเลวินทดสอบความฟิตคู่นี้ หลังมหาชนแน่นอนครับผม คือเขาใช้ว่าตัวมหาชนทีมมหาชนดีกว่านะครับคริสตัลพาเลซ รอยฮัสซันมาคุมทีมชนะรัวๆชนะทุกนัดยิงสวยด้วยชนะแบบสวยๆด้วยนะครับเจอกับเอเวอร์ตันที่ แผ่วลงไปชัดเจนนะครับแล้วยิ่งมาเยือนด้วยนะครับผมมองว่า เป็นหลังมหาชนเลยถามว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยคนเลือกเยอะไหมใน GG ในแฟนตาซีผมมองว่าเยอะ ผมก็เองก็เลือกนะครับผมมองว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องไปฉีกกองหลังนะผมมองว่า week นี้ใส่กองหลังตัวทีม soft ๆแล้วไปหากองหน้าตัวฉีกที่คนอื่นไม่ใส่แล้วเราใส่แล้วทำคะแนนมีโอกาสชนะมากกว่าคู่นี้ผมชอบนะผมชอบหลังพาเลตมากกว่าแนวรุกพาเลตด้วยซ้ำไปนะครับแนวรุกพาเลตมันสวิงนะมันผัดกันยิงนะครับ 3-4 ตัวมันทำคะแนนกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิเซ่เอเซ่อายูหรือแม้แต่ไอเจฟฟี่ชลุปนะครับพวกนี้มันทำคะแนนได้หมดเลยนะครับยังไม่นับพวกกองหน้าตัวเป้าอีกนะอีกตัว2ตัวมันมีโอกาสทุกตัวทำคะแนนได้นะครับโอกาสใส่ แล้วโดนมันผมมองว่ามันเสี่ยงเกินไปมันยากนะใส่เอเซ่เป็นโอลิเซ่ผมขอเน้นไปที่กองหลังเลยดีกว่านะครับหลังพาเลตจัดง่ายนะครับ โกผมเว้นว่างไว้ก่อนรอดู press con นะครับส่วนหลังก็เซตเดิม4ตัวแน่นอนครับโวด มาเป็นวอร์ดแล้วก็มิเชลโจคิมอันเดอร์สันมาร์เกฮี4ตัวนี้ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะครับผมมองว่าอะไรที่มันยังไม่เสียก็อย่าไปซ่อมพาเลตใช้ชุดนี้นะครับหลังแล้วก็น่าใส่ด้วยถูกแล้วมีโอกาส clean นะครับผมชอบหลังพาเลตที่สุดเลยคู่นี้ วันเสาร์อีกคู่หนึ่ง ลิเวอร์พูลเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับตัวเจ็บของลิเวอร์พูลเหลือตัวไม่สำคัญละเหลือสเตฟานเบซิติดกับนาบีเกตาซึ่งเจ็บหรืออยู่ก็ค่าเท่ากันนะผมมองว่า ส่วนฝั่งพาเลตตัวหลักๆก็คริสวูดวิลลี่โบลี่ดีนเฮนเดอร์สันคู่นี้ผมบอกเลยครับยิงจนร้องขอชีวิตครับยิงแน่นอนคือมันจะมีบางเสียงที่พูดว่าเอ้ยลิเวอร์พูล ยิงใครเยอะมาเดี๋ยวนัดถัดมามันจะไม่ยิงคือผมมองว่าไม่ใช่ครับลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่เหลือถ้วยอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับหวังลึกๆอันดับ4ซึ่งมองว่าผมมองว่าคงทำไม่ได้แหละแต่ด้วยสปิริตของทีมที่ดีขึ้นมานะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นมาสุดๆเทรนต์คอปให้มาเล่นเป็นอะไรนะ inverted full back ถ้าพูดไม่ถูกอาจจะขอโทษด้วยนะครับคือเทรนต์เนี่ยนัดล่าสุดโอ้โหวันที่เล่นกับลีด มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆนะครับจ่ายบอลเยอะมากๆได้บอลเยอะสุดในทีมเลยก็น่าเลือกนะครับหลังลิเวอร์พูลส่วนแนวรุกนี่แหละครับคือปัญหา6ตัวของลิเวอร์พูลแนวรุกพร้อมลงเล่นทุกคนแล้วเรามาเจาะแนวรุกกันดีกว่านะครับ1คน ที่ผมมองว่าเป็นตัวจริงก็ต้องเป็นโมซาลาห์ เราก็เจาะลงไปโมซาลาเล่นด้านขวา 100% อยู่แล้วนะครับหนึ่งคนที่มองว่าน่าจะสำรองไปก่อนสำหรับผมตอนนี้นะ ผมมองว่าเป็นดีแอดนะหรือดีแอดกลับมาเล่นนัดล่าสุดเป็นตัวสำรองลงเล่น10กว่านาที สภาพร่างกายยังไม่โอเคขนาดที่จะได้เป็นตัวจริงในความคิดผมนะครับดีแอดเนี่ยมันตายตัวทางด้านฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับดีแอดมันไม่เหมือนนักเตะอีก 4-5 คนที่เล่นตำแหน่งอื่นได้หรือดีแอดการันตีเล่นตัวรุกด้านซ้ายซึ่งตอนนี้ตัวรุกด้านซ้ายของลิเวอร์พูลเพียบเลยนะครับ1คนที่ทำงานได้ดีคือดิโก้โชตาคือมันไม่จำเป็นนะครับจะจับดีแอดที่เพิ่งหายเจ็บลงมาแทนโชตาเพราะฉะนั้นดีแอดน่าจะยังไม่ลงอีกหนึ่งคนเจาะลงอีกก็ควรจะเป็นโรเบโตฟิมิโนซึ่งในความคิดผมเป็นตัวสำรองตัวสุดท้ายนะครับเป็นนักเตะตัวที่6ที่จะลงเล่นนะครับ ฟิมิโนควรจะไปลงเล่นนาทีที่เยอะขึ้นในเกมของลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์ที่จะมีการ rotation บ้างนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ดีแอดฟิมิโนน่าจะเป็นตัวสำรองก่อน ก็เหลือแค่โชต้ากักโปแล้วก็นูนเยสหนึ่งคนที่ผมมองว่าจะการันตีตัวจริงต่อจากซาร่าก็คือโคดี้กักโปคือกักโปเนี่ยเป็น2นัดหลังเนี่ยเล่นเป็นหน้าเป้าแต่ขยับมาทางซ้ายได้นะครับสับมาเล่นกับโชต้าดูแล้วมันกลมกล่อมดูแล้วมันกลมกลืนนะครับ เทียบกับเดวิดนูนเยสซึ่งควรจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแต่คล็อปเนี่ยใช้มาเล่นด้านซ้ายตลอดช่วงหลังนะซึ่งพอนูนเยสมาเล่นด้านซ้ายเนี่ยมันไม่ balance เหมือนกับเอาโชต้าเล่นกับกักโปแล้วสับกันเล่นนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตัวรุกของลิเวอร์พูลในวันนี้ควรจะเป็นชุดเดิมจากวันที่ชนะลีดมาก่อนนะครับก็คงจะเป็นชุดนั้นเลยนะครับแต่ถ้าถามว่ามั่นใจตัวไหนสุดก็คงจะเป็นกักโปกับซาร่าคู่นี้ผู้ยิงเยอะลุ้น clean กองหลังก็น่าเลือกนะกองหลังนี่มันมีโอกาสมากกว่า clean sheet ด้วยซ้ำไปนะครับอย่างเทรนต์อย่างเงี้ยก็น่าเลือกติดไว้คู่นี้ ชอบลิเวอร์พูลมากๆก็ไก่ล้านตัว แล้วก็มาถึงเบรนท์ฟอร์ดกับแอสตันวิลล่านะครับเบรนท์ฟอร์ดก็พันธุเยนเซ่นคริสโตเฟอร์เอเยอร์ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าเป็นลีออนไบลี่และเช็คฟิต2ตัวเป็นฟิลิเป้คูตินโยกับแมตตี้แคสทดสอบความฟิตมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงได้นะครับสำหรับแมตตี้แคส มีโอกาสละ คู่นี้โหวิลล่าต้องบอกว่ามัน top จริงๆนะมัน hot สุดๆชนะไปแต่9นัดไม่แพ้ใครมา10นัดอะไรก็ไม่รู้นะครับจากทีมหนีตกชั้นมาสู่ทีมลุ้นพื้นที่ยุโรปแบบเต็มตัวด้วยครับใช่ว่าลุ้นยุโรปแบบเต็มตัวเลย มาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ดูแผ่วๆลงไปนะครับ จุดหนึ่งที่ผมสนใจคือโอลี่วัตกินชั่วโมงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตการเล่นฟุตบอลของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำการเคลื่อนที่หาช่องว่างความแข็งแกร่งวัตกินมาพร้อมจริงๆนะช่วงนี้เจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่เสี่ยงง่ายเหมือนกันคู่นี้ผมมองว่าวัตกินน่าเลือก มาดูฝั่งเบรนท์ฟอร์ดสถิติน่าสนใจนะจะแย่ยังไงจะยุบจะย่นจะแผ่วยังไงในบ้านพวกเขายิงประตูมา9นัดติดต่อกันคือในบ้านเนี่ยยิงทุกนัดนะครับยิงมากยิงน้อยไม่รู้แต่ยิงได้ตลอดนะครับนัดล่าสุดต้องย้อนไปนู่นเลยนะครับวันที่เสมอเชลซี 0-0 ซึ่งนานมาแล้วนานมากๆนะครับ ผมก็เลยมองว่าคือสถิติมันไม่โกหกเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันดีจริงในบ้านนะครับมีความดุดัน ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับด้วยสภาพสนามกองเชียร์แล้วการเล่นเป็นทีมในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดผมมองว่า มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะยิงวิลล่าได้ไม่ใช่มีโอกาสเหมือนกันนะผมว่ามีโอกาสสูงเลยที่วิลล่าจะเก็บ clean sheet ไม่ได้ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามองว่าเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสยิงนักเตะที่น่าสนใจก็คืออีวานโทนี่นะครับในบ้านเขาจะกลับมายิงประตูได้ผมเชื่อเช่นนั้นนะครับคู่ที่ผมมองว่ายิงกันเยอะ นักเตะในแฟนตาซีที่ผมจะเลือกนะครับผมมองว่า2ตัวนี้เป็น2ตัวที่เอามาร่วมกับแนวรุกของลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลได้ใน week นี้เลยนะครับผมขอเลือกอีวานโทนี่กับโอลี่วัตกิน แล้วก็เลสเตอร์เจอวูฟ เลสเตอร์นะครับเจมส์จัสตินลิคโดเปเรล่าลงไม่ได้อีกหนึ่งตัวทดสอบความฟิตเป็นฮาวิบาน มีโอกาสอยู่นะมีโอกาสนะฮาวิบานรอฟัง press con ดีๆนะครับส่วนฝั่งวูฟก็เป็นซาซ่าคาราซิตกับเดียโกโชตาที่ยิงประตูนัดล่าสุดได้ครับตอนนี้ก็ต้องมาเจ็บเหมือนเจ็บนิดๆนะครับทดสอบความฟิต คู่นี้เลสเตอร์แพ้รัวๆเลยนะครับเจอใครก็แพ้ความผิดพลาดรายบุคคลมันแก้ไม่ได้จริงๆไม่รู้เพราะอะไรนะครับ เหมือนจะเล่นดีในหลายๆนัดแต่ก็มีลูกผิดพลาดอะไรง่ายๆให้เห็นแล้วก็พ่ายแพ้ไปจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะครับมาเจอกับวูฟที่2นัดหลังโชว์ฟอร์มเยี่ยมเลยชนะเชลซีแล้วก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดแบบเก็บ clean sheet ด้วยแต่ทั้ง2เกมนั้นเกิดขึ้นในบ้านนะครับผมไม่เป็นคนทีมหนึ่งที่อาจจะมีอคติกับวูฟแหละ เวลาเล่นนอกบ้านนะผมมองว่าผมไม่ชอบวูฟเลยนะครับผมมองว่าเลสเตอร์ มีโอกาสเหมือนกันนะคือมันต้องรวมแรงรวมใจฮึดครั้งสุดท้ายไม่งั้นมันตกชั้นจริงๆนะครับเลสเตอร์คือเจอวูฟถามว่าเกรดบอลใกล้เคียงกันไหมโอเควูฟชั่วโมงนี้เล่นเป็นทีมมากกว่าแต่ถ้าเจาะลึกตัวนักเตะเลสเตอร์ไม่ได้เป็นรองวูฟนะครับแนวรุกแมดิสัน อิเฮนาโชวาร์ดี้เพซันดาก้า ยูริเตเลมองเตเต้กลุ่มพวกนี้มันก็ดีพอที่จะยิงวูฟได้นะครับคู่นี้ผมมองว่า เลสเตอร์จะไม่แพ้นะ ส่วนจะถึงขั้น clean sheet ไหมคงลำบากนิดนึงนะคงจะลำบากนิดนึงนักเตะที่น่าสนใจ ขอวัดใจไปเจมส์แมดิสัน1ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งถ้าจะเลือก ขอเลือกเจมี่วาร์ดี้แต่เพียงแต่ราคาวาร์ดี้มัน9ล้านกว่าจะเลือกไหวไหมนะครับมันก็คงจะเลือกไม่ได้นะก็คงจะต้องเลือกเจมส์แมดิสันแหละครับ วัดไปอีกหนึ่งนัดนะครับ เพราะแมดิสันนะมันเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของเลสเตอร์นะ ถ้าแมดิสันทำอะไรไม่ได้เลสเตอร์ก็คงจะต้องพ่ายแพ้ไป มาถึงวันอาทิตย์ คู่2ทุ่มนะครับอาทิตย์เตะพร้อมกัน 2 คู่เลยครับนิวคาสเซิลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตัวเจ็บนิวคาสเซิลอแลงแซงแม็กซิแมงลงไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้มีโอกาสนะครับเป็นมิเกลมารอนได้ลงเล่น หายเจ็บกลับมาแล้วมีโอกาสได้ลงแหละ ผมมองว่าต้องลุ้นเอากับตำแหน่งแยกตำแหน่งกับตัวอื่นนะ แต่ผมมองว่านั้นได้ลงไม่ตัวจริงก็สำรองครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเมลอนจะได้ลงเล่นนะครับ ส่วนฝั่งสเปอร์เดือดร้อนมหาศาลเลยครับนัดล่าสุดแพ้ไม่ว่านะครับกองหลังที่เหลือเจ็บอีกนะครับ ตัวเจ็บของสเปอร์เอเมอร์สันรอยัลลูคัสซูวาติดแบนและอันเซสยงเจ็บเบนเดวิสเจ็บ โรดิโกเบนเทนคูมิดฟิลด์ตัวรับเจ็บ เยมซูมาตัวรับเจ็บ และตัวล่าสุดก็คือเซนเตอร์ฮาฟอย่างเคมองลองเล่เจ็บ ใครจะลงครับแน่นอนครับว่าเดเบตันบอดน้ำมันซานเชสลงแน่นอน นัดล่าสุดลงมาเป็นตัวเกมเลยนะครับ บวกกับไอ้เปโดเปโลเล่นพลาดผิดพลาดสเปอร์ถึงแพ้เลยนะครับ นัดนี้ซานเชสลงอีกโหสภาพ เจอกับนิวคาสเซิลทีมที่ แย่งพื้นที่อันดับ4โดยตรงกันผมมองว่ายิงกันเยอะอีกคู่นึงนะผมมองว่ายิงกันเยอะคือซนเคนมันผลัดกันทำประตูได้นะลูกสเปอร์ยังพอไว้ใจได้อยู่นะครับก็มีโอกาสยิงประตูนิวคาสเซิลได้เช่นเดียวกันแหละ ด้วยความเป็นซนเคนนะ ผิดพลาดนิดนึงมีโอกาสหนึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นประตูได้เลยนะครับส่วนฝั่งเกมรับผมมองว่ายังไงสเปอร์ก็โดนยิงนะผมมองว่ามันเจ็บเยอะขนาดนี้ทั้งกลางรับทั้งเซนเตอร์ทั้งกองหลังทั้งแบ็ค เจ็บกันเละเทะขนาดนี้นะครับมันก็คงจะต้องผิดมันต้องมีโอกาสให้นิวคาสเซิลยิงแน่นอนเพราะฉะนั้นผมมองว่าคู่นี้ยิงกันเยอะในแฟนตาซี เลือกเคนนะผมจะเลือกเคน เลือกอิซักกับวิลสันคิดว่าอิซักน่าจะมีโอกาสเป็นตัวจริงมากกว่าอิซักเลือกได้นะครับเคนหรือซนตัวใดตัวหนึ่งก็เลือกได้คู่นี้ผมว่ายิงกันเยอะครับ ปิดท้ายที่บอร์นสมัตกับเวสต์แฮมเวสต์แฮมก็เหมือนเดิมอาจิโอกาสคามัตกาอันเจโลออกบาน่ากับนายอาเกิร์ทดสอบความฟิต รอดูคืนนี้นะครับถ้าอาเกิร์กับออกบาน่าไม่มีชื่อใน เกมยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ใครจะใส่หลังเวสต์แฮมตัดทิ้งเลยนะครับถ้าไม่มีชื่อสำรองในเกมนี้นะครับในเกมคืนนี้ week นี้ไม่ควรใส่2ตัวนี้เลยนะครับคู่นี้ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับมันเลือกยากบางคนก็มองว่าสถิติบอร์นมัธในบ้านดีบางคนก็มองว่าเวสต์แฮมเป็นทีมใหญ่กว่าส่วนตัวผมชอบเวสต์แฮมแหละผมชอบโบเว่นแล้วผมก็มองเห็นนัดล่าสุดเวสต์แฮมที่เล่นกับอาร์เซนอล ลงไปเล่นเกมรับลึกๆแล้วเหนียวเหมือนกันนะ คือโอเคช่วงต้นเกมนั้นมัน press หนักทนไม่ไหวนะครับโดนไป2ลูกหลังจากนั้นมาสู้อาร์เซนอลได้นะครับจนยิง2ประตูคืนมีเวลาอีกเกินครึ่งชั่วโมงที่อาร์เซนอลบุกใส่เวสต์แฮมแต่เวสต์แฮมทำได้นะครับยันอาร์เซนอลอยู่เพราะฉะนั้นมาเยือนบอร์นสมัตส่วนตัวผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะยันบอร์นสมัตอยู่เช่นเดียวกันหลังเวสต์แฮมเป็นอีกหนึ่งทีมสำหรับทีมรับแนวฉีกนะครับใครชอบหลังฉีกผมมองว่าเวสต์แฮมพอจะเลือกได้ส่วนนักเตะ ก็คงจะต้องเลือกโบเว่นนะผมรักโบเว่นอีกคนนึงก็คงเป็นลามาเพราะเบนลามาเป็นตัวยิงจุดโทษนะครับ2ตัวนี้สลับกันเลือกในทีมแฟนตาซีได้ก็ครบ8คู่นะครับ ทีนี้มาถึงทีม clean sheet ของผม อันดับ1ผมชอบอาร์เซนอลเลยนะครับ ผมมองว่าเซาแธมป์ตันไม่มีอะไรเลย อันดับ2ลิเวอร์พูลนะครับลุ้น clean sheet ได้เจอฟอเรสต์แล้วก็ลุ้นคะแนนกองหลัง return กลับมาพวก assist ทำประตูได้เช่นเดียวกัน ถัดมาก็เป็นพาเลซตัวท็อปแล้วก็มาเป็นเวสต์แฮมแล้วกันเป็นทีมฉีก ทีมของผมนะครับมาระบบ 3-4-3 นะครับ ผมจะรอดูก่อนว่าโกยต้า มีอาการยังไง ถ้าการันตีใน press con ว่าลงไม่ได้ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับมาใส่ โกเป็นแซมจอห์นสตันแล้วก็กองหลังของอาร์เซนอลผมจะใส่เป็นเบนไวท์นะ แต่ถ้าไม่มีข่าวหลุดมาผมเอาจะใส่ทรงนี้ไปก่อนเพราะมันชัวร์กว่า ผมใส่โกเป็นอารอนแรมเดลเซนเตอร์ฮาฟ2ตัวของพาเลซเลยครับ เป็นโจคิมอันเดอร์สันกับมาร์เคฮีแล้วก็ หลังอีกตัวหนึ่งมาจากลิเวอร์พูลนะ เป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในเมื่อกองหน้าตัวที่ 3 มันเสี่ยงมันเลือกยากโจต้าดี หรือ นูนเยสดี ผมก็ใส่เทนไปเลยนะครับ ก็เลือกเทน กองกลาง 4 คนของผมเป็นโมเมดซาร่าโคดี้กักโปกาเบรียลมาตินเดลี่ แล้วก็อีกหนึ่งตัวสลับไปสลับมาขีดทิ้งไปขีดทิ้งมาระหว่างจอร์ลอดโบเว่นกับเจมส์แมดิสัน เลือกไม่ถูกนะครับ ในนี้ก็คงจะเลือกคนใดคนหนึ่งแหละ ระหว่างโบเว่นกับแมดิสันขอเลือกโบเว่นก่อนละกันเพราะว่าเป็นลูกหลักนะโบเว่นหน้า 3 ตัวเป็น เกเบรียลเฮซุสชอบสุดนะครับ week นี้ในแนวรุกนะ แล้วก็อีวานโทนี่บวกโอลี่วัตกินกัปตันทีมแน่นอนครับโมฮัมเหม็ดซาร่า ก็ครบ 8 คู่บทวิจารณ์บวกกับแนวทางแฟนตาซี ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งติดตามนิดนึงนะครับ คลิปเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลนะครับ ก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆ มาทำให้เพื่อนๆดูฟุตบอลมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็เอาฝากนิดนึงนะครับ ฝากเพจฟุตบอลเพื่อนผมนิดนึงนะครับ เป็นเพจแฟนตาซีชื่อ เพจฟุตบอล GG นะครับเขาก็เน้นทาง GG โดยตรงเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับพวกFPL เลยเขาเน้น GG เลยอย่างเดียวเลยนะครับ เพจฟุตบอล GG ก็เขาก็จะโพสต์ทุกๆ สัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ก่อนหมดเวลาจัดทีม ข้อมูลส่วนใหญ่ก็ลอกผมนี่แหละครับ ก็ มาถามผมแล้วก็เอาไปลงเพจเขาก็ไม่เป็นไรครับ ดู YouTube ช่องผม แล้วก็ดูในเพจของเขาก็ได้ประโยชน์สองฝั่งเลย ก็สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ